สวยไหมครับ
ออกไม่ได้
สวย
ขอความกรุณาช่วย
น้องครับอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
อนุเคราะห์กันสักนิดนะครับ
ชื่อครีม
ขอบคุณอย่างสูงครับ
หวานเจี๊ยบนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
อันนี้เรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
ขาม ต้นมะขาม
ขาม
ชัยนันท์
ขาน
อ๋อขานเสือ
ปีเสือ
อาชีวศึกษานะครับ
อ๋อขาน
ก็คือใคร
ขาน
ขานเสือ
สดใครเก๋า
ขานเสือ
เจอกับ
โอ้
โรงเรียนนี้ได้เลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ดูก็สิ
อาชีวศึกษา
แต่ดูหน้าตาไม่เห็นดุเลยนะ
แล้วเดี๋ยว สวัสดีครับ
ลูก ร่วมด้วยช่วยกันเขาบอกว่า
อันนี้เป็นกรรมการโต๊ะไหนครับ
ชุดหลักๆ
เอา
ครับผม
นะครับ นี่แล้ว
ไม่ใช่พี่นี่ใช่ปะอ๋อโทษทีไม่รู้เป็นพี่ใหญ่ของวงการพระเครื่องแล้วก็มา
ถวย
ดูแลน้องๆอีกทีใช่ไหม
ถวย
วันนี้มี อ๋อวันนี้มีคนมาประกวดเยอะ
ถวย โอ้โห
ก็
เขาจะมาคุณไว้ถวยเพราะที่ถวย
สามารถเจอพี่เบย์ได้ที่ไหน สามารถเจอใครมีรับเช่าพระอะไรบ้าง
ถวยถวยสุ
ช่วยสุราชทอทหาร
อยาก
ทอทหารถวย
ซื้อเงินสด
อย่าไปเรียกเพี้ยนเขานะ
ราคาดีไหม
นี่เขาไลฟ์สดอยู่เลยลูก
ได้
เนี่ยนะ
ตอนนี้เรามาที่โต๊ะประกวดนะครับเราจะมาดูว่า ส่งประกวดแล้วเราจะได้รางวัลอะไรนะครับอันนี้คือรางวัลอะไรครับ อันนี้ใครที่ได้รางวัลที่หนึ่งก็จะได้รูปหล่อเป็นเนื้อเรซินนะฮะ3 นิ้ว นะ ก็สวยด้วยนะครับนี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ใครคิดว่า คุณมีพระสวยนะครับอยู่ในมือนะครับสามารถนะครับนำมาประกวดได้ที่งานพระเครื่องทุกงานนะครับไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะฮะแต่ก็ มีจังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้นใครมีพระเครื่อง ซ่อนอยู่นะครับ สามารถส่ง นำมาส่งประกวดได้เลยนะครับอันนี้มาส่งอะไรเนี่ย
อุดมทรัพย์ครับ
อุดมทรัพย์พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนี่โอ้โห
ใช่ครับ
นี่โอ้โหส่งขอโทษครับอันนี้ส่งเยอะขนาดนี้เลยครับโอ้โหคนมาส่งเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับใครมี พระอาจารย์ต้อมอุดมทรัพย์วัดท่าสะแบงนะครับสามารถมาส่งได้นะครับอันนี้ซื้อบัตรไปเท่าไหร่ครับ400 บาทนะครับก็มาส่งได้ก็เขาเอาพระอะไรมาประกวดครับวันนี้เอาพระอะไรมาประกวด
ขอบคุณคณะกรรมการ
หลวงปู่อ่ำวั
อยู่ที่ตรงนี้ ทางใน
ดโคกโพสถิตนะครับวันนี้เอาพระอะไรมาประกวดครับ
เอา พ่อจันตุนมาค่ะ
พระพ่ออะไรนะฮะ
พ่อจันตุนค่ะ
พ่อท่านจุนวัดอะไรครับ
สำนักสงฆ์ถ้ำเหมาค่ะ
สำนักสงฆ์ถ้ำหมาจังหวัดอะไรฮะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
คิดว่าจะได้รางวัลกลับไปไหม คิดว่าจะได้รางวัลกลับไปนะขอให้ได้รางวัลกลับไปเยอะๆนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราเข้างานกันเลย
น้องท็อปทุกอย่าง
อ่ะตอนนี้
ทำไมต้องใส่แว่นด้วยล่ะ
ผมก็พาเข้ามา
นี่แล้วตระกูลนี้เขาใส่แว่นกันทั้งแก๊งหรือไงวะเนี่ย
ในงานเลยนะครับ เป็นคณะกรรมการ
นะทั้งน้องนนท์ทั้ง
ที่เราได้เห็นกันหลายๆท่านเลย
ธันวา
เริ่มตั้งแต่หัวโต๊ะเลยนะ
ใส่แว่นทำให้ดูพระเก่งหรือเปล่าเนี่ย
นี่
หล่อขึ้น
เอาเหรอ
ไม่ได้เน้น
เจอ
ไม่ได้เน้นเอาหล่อขึ้น
สวัสดีครับ
ครับผม
นะครับขยับมานิดหนึ่ง
กรรมการครับอันนี้คุณเป็นกรรมการโต๊ะอะไรครับ
ดู
โต๊ะหลวงปู่ทวดครับ
ฟังรับสิฟังมรดก
กรรมการรุ่นใหม่
โอ้เนี่ยนะ
มั่วไหมครับมั่วไหมไม่มั่วไม่มั่วนะ
ออกไปแล้ว นะครับขยับมานิดหนึ่ง
ขอให้ เอาหลวงปู่ทวดมาส่งเยอะๆ
นี่ตุ้ยท่าโพ นะครับในสาย
ต้องตัดสินอย่างยุติธรรมนะ
นี่ ดูนะครับ
อันนี้เป็นโต๊ะกรรมการ
ดูแลเป็นอย่างดี
อ่า
นะฮะแล้วก็วันนี้อินฟลูชื่อดังที่มากันหลายต่อหลายทีม
เครื่องรางยอดนิยมนะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้เป็นโต๊ะกรรมการ
เพียบเลย
นะพี่นิดสายใต้
หลวงปู่ทวดกรรมการ
พี่จิ๊กสายใต้ถึงขนาดต้องเกาหัวเลยอะ
ยอดนิยมชุดที่หนึ่ง
ถือว่าเป็นปรมาจารย์
ใครมีหลวงปู่ทวดนะครับ
ที่อยู่ร่วมกับ
งานหน้าหรืองานนี้ก็มาทันก็สามารถจะมาส่ง
มรดกไทยของเรามาตั้งแต่แรก
แรกเริ่มเลย
ได้ไหม
ๆครับโจ้
ยุติธรรมไหม
ครับ
สงขลา
ครับ
มีล็อกสเปคไหม
นะครับแล้วก็นี่
ไม่มีนะ
เขาบอกว่าเครื่องนิยมที่สบายใจไปยัง
อันนี้เป็นกรรมการโต๊ะอะไรครับ
ครับ
วันนี้
รูปหล่อยอดนิยม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
รูปเหรียญดูได้ไหม
มนเชื่อข้า
อ่า
นะครับหรือว่าเจเจเชียงใหม่
แล้วผมรูปหล่อไหม โอ้โห
ครับ
นะไอ้คนหล่อๆที่นั่งหน้าเขาขาว
น่านี่พี่เทพ N16 นะครับ
เจเอ
แล้วตัดสินอย่าง
เจเจ
อ่า
ยุติธรรมไหม
ไม่ใช่เจเจมอนะ
มีล็อก
เจเจเชียงใหม่
สเปคไหม
เจเจเชียงใหม่
ไม่มี
เจเจมอมันลวกไปแล้ว
ตามหน้างาน
แล้วก็ขยับมาพระกิ่งไม้ไทยบ้านพระรูปหล่อเหรียญหล่อ
แล้ว ถ้าเจอตรงนี้
โอ้โห
พี่รับเช่าตรงนี้ได้ไหม
นะ เราก็มี
อ๋อสุดยอด
นะของฟ้าหน้าดำ
ใครอ่ะ
เทพ F16
ฮะ
เทพ F16
จ่าเทพนะ
เนี่ย ที่ไปลุยที่เขาเมื่อเร็วๆนี้
สามารถไปเจอพี่เทพได้ที่
จากเทพ F16
เอา F16 ขึ้นไปนะ
สามารถไปเจอพี่ได้ที่ไหน
ขยับมาเนื้อผงยอดนิยม
อ่า
นะ
พันทิพย์งามวันเช่าดีไหม
ทุนหนึ่งจันทบุรี
นี่
เพราะถูก
อันนี้อาจารย์ว่าเป็น
ไอ้กลุ่มนี้มันลุยทุกจังหวัดอยู่แล้ว
กรรมการโต๊ะอะไรครับ เบญจภาคีนะครับ
ไม่ใช่นักรบทุกดอกลงสนามไหน
กรรมการเบญจภาคีนะครับ
มันลงทุกสนาม
ใครมีเบญจภาคี
เดินหาทุกสนาม
มีอะไรบ้างครับสมเด็จ
แล้วก็นี่
นางพญา
หน้าตาใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย
พี่ก็เสียเวลา
ชื่ออะไรนะ
มีซุ้มกอรอด ใครมีนะครับที่บ้านนะครับสามารถเอามาลองส่งได้ไหม
เซฟพุทธคุณวัดเงิน
โอ้
เผื่อคนที่บ้านดูไม่เป็นก็
โอ้โห แล้วมีพุทธคุณแค่วัดเงินเลย
ครับใครมีก็เผื่องานหน้านะ
วัดนี่ทองเลยนะ อ๋อ
ของสมาคมนะครับ
ทองมีทุกวัด
ถ้ามีพระที่บ้านดูไม่เป็น
ดูแลไป
ไม่อยากไปส่งเซอร์เอามาส่ง
นะ ขยับไปพระเนื้อดิน
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า
พระเนื้อดินยอดนิยมนะ
400 บาทนะครับ ก็เผื่อเจอพระแท้ที่บ้าน
นี่ท่านประธานกรรมการบริหารสมาคม
พระแท้ขายตรงนี้ได้เลยไหม
จังหวัดน่าน
ขายได้เลยนะครับนี่
คุณอาเมืองนะ
อาเมืองน่าน
ซื้อราคายุติธรรมไหม
นะครับแล้วก็ดู
ยุติธรรมตามที่ต้องการ
เอ็มกำแพง
เอ็มกำแพง
นะครับ ไปดูขอบคุณมากครับอาจารย์
นะครับเบญจภา
สาวๆมาส่งนี่
ประจำกันอยู่
เรียกว่าวันนี้เต็มพิกัด
คุณแยก มา
ครับ
ไม่ถึงส่งพระชุด
คือสาวๆได้ก่อน
แยกเขากับผัวก่อนนะ
เบญจภาคีที่สบายใจได้
นั่นไง นั่นไง
ลายเอาเรื่อง
โอ้ พิจิตร
นะ
พิจิตรนคร
พี่เกียรตินคร
นี่แหละ
แกพูดอย่างนี้ทำให้คนอื่น
ตาย
พี่แกเอาทุกโถเลย
มีทุกโต๊ะเลยนะครับยาวเลย
เมื่อก่อนไปไหนมา
เฮ้ย
ถ้าเจอพี่แมว
เป็นไง
ก็ต้องเจอพี่เกียรติ
โอ้พี่เกียรติเดินคู่กับพี่แมว
เขาบอกว่าไปคู่กันตลอดปัจจุบันนี้พี่แมวมาพี่เกียรติก็มา
มีแทบจะมี ทุกรายการเลยนะครับใครมีผ้าอะไรนะครับก็มาส่งได้
ดูแลกันตลอด
ขาดกันไม่ได้เหมือนปลาที่โขติดกัน
แล้วก็นี่ขยับมาอีกคนนึง
ใคร
องค์พระประตูรามโอชัยบุรี
พี่จิ๋วนะครับ เป็นกรรมการอะไรครับ
คนนี้นะ
เนี่ยคนหล่อๆเนี่ย
โอ
เครื่องรางภาคใต้เครื่อรื่องรางภาค
้โหชัยบุรี
มีร้านประจำอยู่บนห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น 3 อ๋อเหรอ
ใต้นะครับ ถ้าใครมีสามารถเอามาส่งได้เลย
นี่โอ้
ถ้าแท้เขาขายตรงนี้เลยได้ไหม
นะครับ
เออ
กลม
ให้ราคายุติธรรมไหม
คนนี้
สองแบน
เอาซื้อดีไหม
สองแบนปากพนัง
สามารถไปเจอพี่
ฮะ
ที่ได้ที่ไหน
สองแบนเนี่ย
พันทิพย์งามวงวานนะครับ
รวมกันเป็นกลุ่ม
สองแบนที่รวมเป็นกลม
แล้วซื้อดีไหม
อย่านะดี
ซื้อดีนะครับ
โอ้โห
มีล็อกสเปคไหมเนี่ย
ร่วมงานนี่
ไม่มี
ช่วยไป
บริจาคอีก 10,000 บาท
ตามธรรมชาติก็
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
ใช่เหรอ
พี่จิ๋ว
ไม่ใช่แสน
โสดหรือไม่โสดครับ
คนนี้
นึกว่าแสน
คุณลุง
อ้าว
พี่เล่ง
โสดด้วย
พี่เมื่อคืนนี้
ถ้าเมียพี่จิ๋วได้ยินนะครับก็สามารถเล่นงานพี่จิ๋วได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
จะบริจาคขายได้ ไปแล้ว10,000 บาทด้วยกัน
สัมภาษณ์พี่ชายผมหน่อยใคร
ช่วยกัน
ด้วยสังคม
ครับที่มรดกไทยนี่
เอ้า
นี่พี่ชายผมนี่คานตามมาเลยนี่คนนี้
องค์พ่อจตุคามรามเทพ
โอ้โห
นี่
น้องนนท์เหรอ
ก็
คนแบบ
เรามีบุคลากรคุณภาพขนาดนี้นะครับ
นครศรีธรรมราช
ก็ใครมีพระสามารถส่งนะครับไว้ใจได้
ขอความอนุเคราะห์ ไปขยับรถด้วยครับ เพราะว่า
สวยก็รับซื้อตรงนี้เลย
รถด้านในจะออก
เจอกันครับ
ยิ้มหวานตลอด
โต๊ะสุดท้ายแล้ว
นะแล้วก็องค์พ่อจตุคามรามเทพไทยมีโต๊ะ
สวัสดีครับ มังกรศรีวิชัย
นำเอามาส่งกัน
นะ
นะครับเขาบอกว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้
พี่ชื่ออะไร เป็นกรรมการโต๊ะ
เป็นยังไง
เราก็อาจจะได้รับการอนุเคราะห์จากบรรดาพี่ๆน้องๆ
อุดมทรัพย์นะครับนี่เขาเป็นกรรมการโต๊ะอุดมทรัพย์
ครับผม
เพราะว่ากิจกรรมงานประกวดพระของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
คนมาส่งเยอะไหม โอ้ก็ ยังพอได้อยู่นะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ต้อมก็
เราพยายามอนุรักษ์และส่งเสริม
รุ่นอุดมทรัพย์
ครับ
วัตถุมงคลประจำจังหวัดให้
ปล่อยไปเยอะมากนะครับแต่คนที่ยังไม่รู้ก็ยังไม่ได้มาส่ง
ไม่ต้องกลัวฮะบารมีแรงมากองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ 400 บาท ใช่ครับ 400 บาทก็
โอ้ไทย ปี 30สักองค์หนึ่งนะ
ใครมีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงรุ่นอุดมทรัพย์นะครับสามารถมาส่งได้เลยนะครับ
ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกระเตื้องเรียกว่าโอ้โหรุ่งเรือง
มันถูก
วันนี้
ขึ้น
ต้อง
อยู่ที่โต๊ะที่เลขที่
มาได้
ปัจจุบันนี้ถ้าเขาบอกว่า
91 91 กับ
ไม่รู้จะไปขายที่ไหน
94 โอกาสหน้าก็
ครับผม
เวลามีกิจกรรมงานประกวดเนี่ย
ไปทั่วเรื่อยๆทุกงานทั่วประเทศนะครับ
นะเอามาติดต่อได้เลย
ก็ฝากมังกรศรีวิชัย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้องๆเด็กรุ่นใหม่น้องไทย
เอ้ย โยกระทุ่มแบนไปด้วยนะครับกรรมการ
น้องธันวา
โต๊ะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
ครับ
นะครับหรือว่า
นะครับ